ธรรมบทภาคเจ็ด มลวรรควรรณนาเรื่องพระติสสะเถระข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งชื่อติสสะเถระตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอายสาวะมะลังสมุทฐายะเป็นต้น พระติสสะมอบผ้าสาดกเนื้อหยาบให้พี่สาว ดังได้สดับมากุลบุตรชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่งได้บัพพชาอุปสมบทแล้วปรากฏชื่อว่าติสสะเถระในการต่อมาพระติสสะเถระนั้นเข้าจำพรรษาณวิหารในชนบทได้ถือผ้าสาดกเนื้อหยาบประมาณสองศอกจำพรรษาปวารณาแล้วถือเอาผ้านั้นไปวางไว้ใกล้มือพี่สาวพี่สาวนั้นดำริว่าผ้าสาดกผืนนี้ไม่สมควรแก่น้องชายเรา แล้วตัดผ้านั้นด้วยมีดอันคมทำให้เป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ โขลกในครกแล้วสางดีดกรอปั่นให้เป็นได้ละเอียดให้ทอเป็นผ้าสาดกแล้ว พระเถระเตรียมจะตัดจีวร ฝ่ายพระเถระก็จัดแจงด้ายและเข็มนิมนต์ภิกษุหนุ่มและสามเณรผู้ทำจีวรให้ประชุมกันแล้วไปยังสำนักพี่สาวพูดว่าพี่ จงให้ผ้าสาดกผืนนั้นแก่ฉันฉันจักให้ทำจีวร พี่สาวนั้นนำผ้าสาดกประมาณเก้าศอกมาวางไว้ใกล้มือของพระผู้น้องชาย ท่านรับผ้าสาดกนั้นมาพิจารณาแล้วพูดว่าผ้าสาดกของฉันเนื้อหยาบประมาณแปดศอกผืนนี้เนื้อละเอียดประมาณเก้าศอกผ้านี้มิใช่ผ้าสาดกของฉัน นี่เป็นผ้าสาดกของพี่ ฉันไม่ต้องการผ้าผืนนี้ พี่จงให้ผ้าสาดกผืนนั้นแหละแก่ฉัน พี่สาวตอบว่าท่านผู้เจริญนี่เป็นผ้าของท่านทีเดียว ขอท่านจงรับผ้านั้นเถิดท่านไม่ปรารถนาเลย ลำดับนั้นพี่สาวจึงบอกกิจที่ตนทำทุกอย่างแก่พระเถระนั้นแล้วได้ถวายว่า ท่านผู้เจริญนั่นเป็นผ้าของท่านทีเดียวขอท่านจงรับผ้านั้นเถิดท่านถือผ้านั้นไปวิหารเริ่มจีวรกรรม พระเถระห่วงใยในจีวรตายแล้วเกิดเป็นเลน ลำดับนั้นพี่สาวของท่านจัดแจงวัตถุมียาคูและพัดเป็นต้นเพื่อประโยชน์แก่ภิกษุสามเณรผู้ทำจีวรของพระติสสะนั้น ก็ในวันที่จีวรเสร็จพี่สาวให้ทำสักการะมากมายท่านดูแลจีวรแล้วเกิดความเยื่อใยในจีวรนั้นคิดว่าในวันพรุ่งนี้เราจะห่มจีวรนั้น แล้วพับพาดไว้ที่สายระเดียง ในราตรีนั้นไม่สามารถให้อาหารที่ฉันแล้วย่อยไปได้ มรณภาพแล้วเกิดเป็นเลนที่จีวรนั้นนั่นเอง พระศาสดารับสั่งไม่ให้แจกจีวร ฝ่ายพี่สาวสดับการมรณภาพของท่านแล้วร้องไห้กลิ้งเกลือกใกล้เท้าของพวกภิกษุ พวกภิกษุทำสรีรกิจเผาศพของท่านแล้วพูดกันว่าจีวรนั้นถึงแก่สงฆ์ทีเดียวเพราะไม่มีคิลานุปถาก พวกเราจะแบ่งจีวรนั้นแล้วให้นำจีวรนั้นออกมา เลนวิ่งร้องไปข้างโน้นและข้างนี้ว่าภิกษุพวกนี้แย่งจีวรอันเป็นของเรา พระศาสดาประทับนั่งในพระคันธกุฎีเที่ยว ทรงสดับเสียงนั้นด้วยโสตธาตุเพียงดังทิพย์ตรัสว่าอานนท์เธอจงบอกอย่าให้พวกภิกษุแบ่งจีวรของติสสะ แล้วเก็บไว้เจ็ดวัน พระเถระให้ทำอย่างนั้นแล้ว พระศาสดารับสั่งให้แจกจีวรของพระติสสะเถระ แม้เลนนั้นทำกาละในวันที่เจ็ดเกิดในวิมานชั้นดุสิตแล้วในวันที่แปดพระศาสดารับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายจงแบ่งจีวรของติสสะแล้วถือเอา พวกภิกษุทำอย่างนั้นแล้ว พวกภิกษุสนทนากันในธรรมสภาว่าเหตุไรหนอแลพระศาสดาจึงให้เก็บจีวรของพระติสสะไว้สิ้นเจ็ดวันแล้วทรงอนุญาตเพื่อถือเอาในวันที่แปด ตัณหาทำให้สัตว์ถึงความพินาศ พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าด้วยเรื่องชื่อนี้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายติสสะเกิดเป็นเลนที่จีวรของตน เมื่อพวกเธอจะแบ่งจีวรนั้นวิ่งล้องไปข้างโน้นและข้างนี้ว่า ภิกษุพวกนี้แย่งจีวรอันเป็นของเรา เมื่อพวกเธอถือเอาจีวรอยู่เขาขัดใจในพวกเธอแล้วพึงเกิดในนรก เพราะเหตุนั้นเราจึงให้เก็บจีวรไว้ ก็บัดนี้เขาเกิดในวิมานชั้นดุสิตแล้วเพราะเหตุนั้นเราจึงอนุญาตการถือเอาจีวรแก่พวกเธอ เมื่อภิกษุพวกนั้นกราบทูลอีกว่าพระเจ้าข้าขึ้นชื่อว่าตัณหานี้หยาบหนอ จึงตรัสว่าอย่างนั้นภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าตัณหาของสัตว์เหล่านี้หยาบ สนิมตั้งขึ้นแต่เหล็กย่อมกัดเหล็กนั่นเองย่อมให้เหล็กพินาศไป ทำให้เป็นของใช้สอยไม่ได้ฉันใด ตัณหานี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เกิดขึ้นภายในของสัตว์เหล่านี้แล้วย่อมให้สัตว์เหล่านั้นเกิดในอบายมีนรกเป็นต้นให้ถึงความพินาศ ดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่าสนิมตั้งขึ้นแต่เหล็กครั้นตั้งขึ้นแต่เหล็กแล้วย่อมกัดเหล็กนั่นเองฉันใด กรรมทั้งหลายของตนย่อมนำบุคคลผู้มักประพฤติล่วงปัญญาชื่อว่าโทนาไปสู่ทุคติฉันนั้น แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอายสาคือแต่เหล็กบทว่าสมุฏฐายะคือตั้งขึ้นแล้วบทว่าตทุตถายะคือครั้นตั้งขึ้นแต่เหล็กนั้น ในบทว่าอติ โทนะจารินัง บัณฑิตพึงทราบวินิจฉัยดังนี้ ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาปัจจัยสี่ว่าการบริโภคนี้เป็นประโยชน์ด้วยปัจจัยเหล่านี้แล้วบริโภคพระผู้มีพระภาคตรัสว่าโทนาบุคคลผู้ประพฤติก้าวล่วงปัญญาชื่อว่าโทนานั้นชื่อว่าอติโทนะจารี พระผู้มีพระภาคตรัสเป็นคำอธิบายไว้ดังนี้ว่าสนิมเกิดขึ้นแต่เหล็กตั้งขึ้นแต่เหล็กย่อมกัดเหล็กนั่นเองฉันใดกรรมทั้งหลายของตนคือกรรมเหล่านั้นชื่อว่าเป็นของตนนั่นแหละเพราะตั้งขึ้นในตน ย่อมนำบุคคลผู้ไม่พิจารณาปัจจัยสี่แล้วบริโภคชื่อว่าผู้ประพฤติก้าวล่วงปัญญาชื่อว่าโทนาไปสู่ทุกขติฉันนั้นเหมือนกัน ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องพระเถระติสสะจบ